ในลัคนาราศีกุมที่ดูกันมาทั้งหมดมั่นใจเลยครับว่าของคุณจะร่ำรวยและดีขึ้นอย่างแน่นอนในเดือนนี้ ผ่าพื้นดวงประจำวันที่ 5 มิถุนายนจนถึงวันที่ 4 กรกฎาคมในปีพ.ศ. 2564 นี้นะครับผมดูกันแบบเต็มๆถ้าคุณพร้อมมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของการงานการเงินความรักครอบครัวคนโสดคนไม่โสดเราดูกันทั้งหมดแบบเต็มๆดังนั้นณตอนนี้ขอให้คุณเข้ามาใกล้ครับแล้วที่สำคัญเลยรบกวนว่าฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมแชร์ไปเยอะเลยนะในคำทำนายนี้จะบอกในพื้นฐานและเรื่องราวแทบจะเรียกว่าครบทุกมิติที่คุณอยากรู้แต่ถ้าคุณอยากรู้ในพื้นฐานของคุณเองในภาพรวมของคุณที่คุณ เท่านั้น จะได้รับโอกาสดีๆทางด้านเรื่องของโชคลาภหน้าที่การงานที่ดีรบกวนครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์มาและที่สำคัญเลยนะครับผมใครอยากปรึกษาทางด้านเรื่องของพื้นดวงของคุณเองไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของการงานความรักนะฮะ Line @Royal Number มาและที่สำคัญเลยฮวงจุ้ยนะครับผมหรือแม้แต่ทางด้านเรื่องของตัวเลขหรือหาเครื่องรางเสริมมงคลของคุณเองปรึกษาผมมาเลยครับ Line @Royal Number นะ พร้อมมาแล้วเราไปดูผ่าดวงประจำเดือนนี้ของคุณกัน โอเคมาดูในพื้นฐานของคนลัคนาราศีกุมกันนะจ๊ะ คนลัคนาราศีกุมนะครับมาเป็นเรื่องแรกเลยเราไม่เสียเวลานะมาเรื่องหน้าที่การงานหน้าที่การงานบอกอะไรเราบ้างนะครับผมบอกมาว่าช่วงเวลานี้เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยขบเคี้ยวเคี้ยวฟันต่อสู้นะครับมีเกณฑ์การตัดสินใจหลายอย่างนะครับผมนะฮะแล้วก็มีเรื่องที่ทำให้จุกจิกหรือกวนใจในช่วงในเดือนนี้เลยนะ ดังนั้นเลยบอกเลยว่าในช่วงเดือนนี้อาจจะสะบักสะบอมนะครับกับการที่แบบเหมือนลุยกันหลายทางหน่อยมีพื้นที่มีรูปแบบของความเสี่ยงเกิดขึ้นในหลากหลายรูปแบบเลยนะแต่บอกตามตรงเลยครับว่าให้ทำอะไรจงใช้สติรับรองครับชีวิตจะดีขึ้น นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปต่อมาจ้า ทางด้านในมุมของ การเรียนเป็นอย่างไรการเรียนของคนลัคนาราศีกุมในช่วงเวลานี้ ครรลองชีวิตเรื่อยๆง่ายๆนะครับเรียกว่าเหมาะสมกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ คนไหนที่ตัดสินใจทางด้านเรื่องของการเรียนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะยากลำบากบอกตามตรงว่าเนี่ยความยากลำบากเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นสุดท้ายแล้วมันจะเป็นตัวคุณ มันจะเป็นตัวคุณมันแสดงออกในเรื่องของรูปแบบของความสำเร็จที่มันออกมาในรูปแบบที่คุณเข้าใจได้ว่ามันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีกับตัวคุณได้แบบจริงจังแบบเลยอ่ะนะฮะคนที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยในช่วงเวลาเนี้ยก็บอกตรงว่ามันก็มีเกณฑ์ในทางด้านเรื่องของการจะเกิดความรักในวัยเรียนด้วย ชอบหมายปองใครอะไรแบบเนี้ยผ่านแล้วว่าผ่านซูมเงี้ยเหรอไม่รู้อ่ะอาจจะมีเกณฑ์ของการเจอแบบนี้ด้วยก็ได้นะครับทีนี้เรื่องของการเงินครับผม การเงินฮะเรียกว่าภาวะทางการเงินเนี่ยเหมือนจะลำบากแต่มีตัวมา protection ของคุณได้อย่างดี ดังนั้นเรียกว่า จากที่มันจะมีปัญหา มันจะโดนถูกว่าเหมือนมีตัวช่วยหรือมีตัว support แรงสนับสนุนที่มาพลิกทุกอย่างให้ของคุณเนี่ย flow และเกิดรูปแบบที่ดีๆเกิดขึ้นในภาคอนาคตต่อไปได้อย่างเรื่อยๆและมั่นคงด้วยสามารถทำได้และไปได้ดีด้วยนะ ดังนั้นตรงจุดนี้เองนะครับผมบอกตรงว่ายังไงก็ตามแต่นะ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ครับพ่อแม่อวยพรให้คุณ ในการลงทุนเริ่มต้นทำอะไรก็ตามแต่ สุดท้ายแล้วจะดีและได้แรงสนับสนุนแรง support หรือแม้แต่ทางด้านเรื่องของจะได้หุ้นส่วนเข้ามาด้วยนะครับโอเคนะจะเป็นเรื่องที่ดีต่อมาครับทางด้านสุขภาพจ้ะ สุขภาพเรามาระวังเกี่ยวกับด้านเรื่องของดวงตานะครับ ตรงเนี้ยเป็นสำคัญเลยดวงตารูจมูกอะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับทางด้านลมหายใจก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะมีแค่ตรงนี้ <coughs> ทีนี้มาในมุมนะครับผม ของคน ที่เป็นในมุมของครอบครัวดีกว่า ครอบครัวเป็นยังไงรักใคร่ปองดองกลมเกลียวกันดีครับผม success ในสิ่งที่เราเป็นรูปแบบแบบนี้กันก็มีความสุข happy ดีดามันเป็นภาพรวมที่คุณก็ปรารถนาที่จะได้มันมาคุณได้มันอยู่แล้วนะต่อมาครับผมทางด้านเรื่องของคนโสดจ้ะคนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดมีเรื่องที่ทำให้ต้องคิดเยอะนะครับผม มีทั้งคนต่างชาติมีทั้งในเรื่องของคนแก่กว่านะครับแล้วแต่ว่าทุกอย่างเลยอ่ะคุยมาไม่ได้เจอหรือไม่ได้คลิกอะไรจริงจังเลยเผลอๆแบบคุณเข้าใจในมุมนี้ไหม คุณชอบแบบ ชอบแบดบอยอ่ะแล้วก็จะเอาปัญหามาให้คุณอ่ะมาตลอดเวลาเลยอันนี้ก็เป็นไปได้เลยนะหรือแบบชอบแบบ bitchy bitchy หน่อยสำหรับผู้ชายอ่ะชอบแบบผู้หญิงแบบออกแนวแบบ bitch หน่อยอ่ะนั่นแหละสุดท้าย ก็จะเป็นปัญหากับคุณในภาคอนาคตได้ดังนั้นต้องใจเย็นๆแล้วค่อยเรียนรู้กันทีนี้มาในมุมของคนไม่โสดกันบ้างแต่ไม่อยู่กินด้วยกัน เรียกว่าภาพรวมของคุณนะครับในช่วงเวลานี้เป็นตัวของตัวเองที่ดีที่สุดตั้งสติและดูแลกันซึ่งกันและกันให้ดีรับรองครับชีวิตนี้คุณ happy มีความสุขและก็ได้รับโอกาสดีๆกับในชีวิตของคุณนะฮะในชีวิตคู่นะออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมขออวยพรให้ครับโชคดีการเงินดีทุกอย่างดีหมดสำหรับลัคนาราศีกุมยกเว้นอย่างเดียวคือเรื่องงานดังนั้นการแก้ปัญหาด้านเรื่องงานงานจะติดขัดหรือแก้ปัญหาอะไรให้ทำบุญโดยการให้ชีวิตกับคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องการปล่อยปลาหรืออะไรแบบนี้นะทุกอย่างจะดีขึ้นครับ โอเคมาถึงตรงนี้นะฮะรบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมที่สำคัญใครอยากจะปรึกษานะครับทางด้านเรื่องผืนดวงนะฮะหรือแม้แต่ทางด้านเรื่องของการค้าทำมาค้าขายเกี่ยวกับที่ดินของคุณเองหรือแม้แต่อาชีพเงินล้านของคุณคุณอยากปลดหนี้ให้พ่อให้แม่สุขสบายใช่ไหมลูกเมียสุขสบายผมรู้วิธีที่จะบอกคำตอบนี้กับคุณเหลืออย่างเดียวคุณเชื่อมันหรือเปล่า และคุณศรัทธามันจริงๆหรือเปล่า LINE @ เราเยอะนัมเบอร์มาได้เลยครับแล้วเจอกันผมรอคุณอยู่นะ